ครับโอ้อ้าวเสร็จใครเสร็จอิง
ไม่มีอีกอันนึงเนี่ยอันนี้
ดู เอา
เดี๋ยวเจอเขี่ยแล้วเจอจริง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา
เฮ้ย น้องไม่ต้องกินใครได้กิน
เอา
เสือได้กิน
เอือได้กิน สงบสุขแล้ว
สนุกว่ะเจอแล้วสนุกจริง
อ้าวเสร็จอิงไปอีกชิ้นหนึ่ง เทศกาลแย่งหมูครับ
นุ่น ตักผักให้เรา
สมน้ำหน้า
กายกินไปเถอะผักอยากใคร
เอออยากขายนะกาย
นิดเดียวเป็นไร
เหนื่อยแล้วมากอ่ะโอ๊ยจะอึกเลย แบบเยอะหายเลย
เหนื่อยนะ
วันนี้ไม่มีแมงวันนะโชคดีไม่มี
รอมึงก็ไม่ได้กิน
กินแต่
เออ
พวกกูนี่ เคยมากินแบบมีไอ้ที่ดักแมลงวันเนี่ย
ดูครับ ส้มตำหนึ่งจานข้าวผัดหนึ่งจานหนึ่งจานโอ้หมด <laughs> อย่างรวดเร็ว โดยแอนโดนี่เอง
อันโดแค่ไม่กี่คนเองนะอย่าให้มาเป็นของ
อันโดเต็มหมดเลยนะแต่ว่า
เฮ้ยกายเอามาถ่ายรูปน้ำหวานดิ
เฮ้ยถามนี่ถามหน่อย
บิวภาพที่เขาแย่งของจริงอะเมื่อกี้เราถ่ายด้วยนะ
ไปเที่ยวสองที่มานี่หนุกไหมอะ
นี่ขนาดไม่อยาก
ตอนนี้คือสถานที่ที่สองนี่ถามจริงว่าหนุกขนาดไหน
หนุกมาก
หนุกมากหนุกมาก
เนี่ยขนาดไม่อยากกินนะเนี่ย
บิวภาพที่เขาแย่งกันเมื่อกี้เราก็ถ่ายไว้
เออขนาดไม่อยากมากันนะโห
มีบิวด้วยแหละ
วันจันทร์นี่สอบกันแล้วโหหนุกมาก
เอามาแล้ว
อิ่มยังเลย
ไม่กินมะเขือเทศแล้วเนาะ
นี่เที่ยวเหมือนสอบเสร็จแล้วเลย
เออเฮ้ยเดี๋ยวนี่คือกลุ่มอันโด4x100แต่ไปดูไวอิงจริงๆอดอยากอะ
ไฟอิงนั่งกันเป็นคู่อะ
มันโน่
หิวเว้ย
ก็นี่มูเลโต้คนนึงอะ
ไปต่อ
ไปเจอหน้าตาดีไม่
เดี๋ยวเราไปดู
โอ้หมดแล้วเหรอ
ไฟอิงกัน
บิวเราขอถ่าย
ไม่วางช้อนเลยเมื่อกี้เพิ่งวาง
สวัสดีครับเจ๊แพลว
กินน้ำครับ
เดี๋ยวค่อยมากิน โอ้โหดู ไฟอิงทำไมไม่ไปร่วมวงกับเขา อันโดก็กินไปหมดไป2 จานแล้วมีอยู่4 คน
เรากินหมดไปสองจาน
ที่แท้มานั่งอ๋อรู้แล้วมานั่งกันทำอะไร ให้เดี๋ยวให้ผู้ติดตามเขาดูเอง กลับมาดูตรงนี้ต่อ สวัสดีทุกคน
ลงนั่งแป๊บเดียวหมดเลยขายยังมีอ่ะ
พี่ว่ารู้สึกเป็นไงบ้างพี่ว่า
แม่งต่อขากูด้วย หมดแล้วเหรอ เสียงเล็ก เอ้ยเหี้ยตีน
โอเคครับเดี๋ยวนี่คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกคลิปหนึ่งตอนอยู่เขื่อนแล้วกัน เอาทุกคนไม่บายกล้องหน่อยไม่บายกล้องหน่อยไม่บายเออ